สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Miracle Tarot นะคะ ที่สำคัญอาจารย์เดียจะใช้ Miracle Number ในการบอกตัวเลขมหัศจรรย์ให้กับดวงของท่านด้วยนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยดวงการเงินของแต่ละท่านนั้นจะเป็นอย่างไรมีวิธีการปรับปรุงแก้ไขยังไงที่จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ การเงินของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่ Temperance ค่ะ ซึ่งเป็นไพ่ของราศีธนูพอดีเลย บ่งบอกว่าในปีในเดือนนี้เนี่ยท่านมีโอกาสงามๆ โอกาสสูงๆ ที่ท่านจะได้รับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมา แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำผลประโยชน์มาให้กับท่านเต็มๆเลยล่ะค่ะ การเดินทางจะทำให้ท่านพบโชคลาภด้านการเงินพอสมควรเลยนะคะ รวมไปถึงการลงทุนหรือว่าการที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยกับท่านเพื่อทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ท่านทำต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยก็นำผลประโยชน์ด้านการเงินมาให้กับท่านแบบสะพัดเลยอะค่ะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ถือได้ว่าการเงินของท่านดีมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าท่านห้ามที่จะอยู่เฉยๆ เพราะเกิดอยู่เฉยๆนะมันไม่งอกงาม แต่ว่ายิ่งขยันเท่าไหร่เงินยิ่งเต็มบ้านเท่านั้นเลยละค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมโดยละเอียดนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออกค่ะ เท่านี้นะคะ ท่านก็จะได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับดวงการเงินประจำเดือนมิถุนายนของท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ